สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับ MJ กลับบ้านมานะครับ ก็มาเจอนะครับ ต้นมะละกอนะครับ ลูกกำลังดกเลยครับช่วงนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อันนี้คือลูกแรกนะครับ นี่ ลูกกำลังใหญ่ๆตำอร่อยเลยครับ ตรงนี้ นี่ เดี๋ยวเด็ดออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวว่าจะลองเอาไปขายที่ตลาดดูนะครับ เพราะว่ามีเยอะมากกินไม่น่าจะหมด นี่ ได้มาแล้วครับลูกหนึ่งเดี๋ยวไปดูต้นต่อไปนะครับ เดินมาตรงนี้นะครับ หน้าบ้านนะครับ ก็จะมาเจอกับอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ดกมากครับ มีลูกใหญ่ๆเยอะเลยนะครับ ก็เก็บเพิ่มได้อีกนะครับ นี่ได้มาอีกแล้วลูกหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็ได้มา2ลูกแล้วนะครับ นี่ มาเจอลูกที่3ครับ ได้เก็บเพิ่มอีกแล้วนะครับ ได้แล้วครับ ตอนนี้ก็ครบ3ลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวไปทางหลังบ้านบ้างครับ มาถึงหลังบ้านนะครับ ตรงนี้ดกมากครับ เดี๋ยวเอาไปเยอะๆเลยนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ ต้องเพิ่มตะกร้านะครับ เพราะว่าตะกร้าเมื่อกี้มันไม่พอครับ นี่ ได้มาอีก2ลูกนะครับ ครับผมก็ได้มาประมาณ2ตะกร้านะครับ เดี๋ยวเราเอาไปล้างกันเลยนะครับ นี่นะครับที่ต้องล้างเพราะว่าเพื่อให้เปลือกมันสวยแล้วก็ล้างยางมันออกด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ตากจนแห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปขายที่ตลาดกันเลย ครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดเลยครับ นี่ได้มา2ตะกร้านะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดครับ ครับผมก็มาถึงตลาดแล้วนะครับ ก็มาฝากขายไว้ที่หน้าร้านคุณย่าของผมนะครับ คุณย่าของผมเขาทำร้านขายของชำอยู่ที่ตลาดอยู่แล้วนะครับ ก็มาฝากขายไว้กับหน้าร้านของคุณย่านะครับ ก็มีคุณยายขายของอยู่ก็มาฝากคุณยายขายนะครับ เดี๋ยวให้คุณย่าช่วยขายนะครับ ตรงนี้ก็วางไว้แป๊บหนึ่งลูกค้าก็เข้ามาแล้วครับ ลูกค้าถามซื้อ5ลูกนะครับ ผมเอาลูกละ20 บาทครับ มาจากสวนใหม่ๆเลยนะครับ ลูกละ20 บาทนะครับ ตรงนี้ ก็รับตังมานะครับ มาตอนแรกก็โดนเหมาเลยนะครับผม ตรงนี้ก็มาจัดเรียงนะครับ ให้ดูน่าซื้อนะครับ ครับผมก็ขายหมดแล้วนะครับ ก็ได้ตังมา280 บาทครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ